ครับพูดถึงนักเตะไทยเราที่ได้ไปค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกวัน
ครับ สามคน
ของประเทศญี่ปุ่นสามคนนะนะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ลงสองคนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้ลงก็คือเจ้าอุ้มอ่านะครับก็
ครับ เป็นสำรอง
สำหรับกลางสัปดาห์นะครับวันพุธเนี่ย
จะเป็นคิวของฟุตบอลถ้วยของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับซึ่งสามทีมนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันไม่ว่าจะเป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรวิเชลโกเบเองแล้วก็ซันเฟรเซ่ฮิโรชิมา
อืม ใช่ ครับผม
นะฮะ
ก็ เป็นฟุตบอลเจลีกคัพนะครับก็เล่นในรอบแบ่งกลุ่มก่อนนะครับมีกลุ่ม A B C D นะครับกลุ่มละสี่ทีมนะครับซึ่งคอนซาโดเลซัปโปโรจะไปเยือนวอคเรนโกฟุ นะครับในเวลา ห้าโมงเย็นขณะที่ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเยือนกัมบะโอซาก้านะ
ครับ
นะครับแล้วอีกหนึ่งทีมก็คือวิลเซนโกเบ
จะได้เล่นในบ้าน
นะครับของธีราทรเล่นในบ้านเจอกับวีเวเรน
ทีมเดียว
นากาซากินะครับก็เล่นในบ้านทีมเดียวก็มีรายงานจากทีมงานที่เราไปเกาะติดรวมถึงรายงานจากเว็บไซต์ญี่ปุ่นการฝึกซ้อมต่างๆนะครับธีรศิลป์แดงดาน่าจะได้พักนะ
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ยก็ได้รับโอกาสลงสนามไปประมาณห้าสิบหกนาทีนะครับจริงๆที่โดนเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเล่นไม่ดีนะแต่ว่าเป็นเรื่องของเทคนิค
มันเป็นไปตามแท็กติก
อ่า
มากกว่า
ครับขณะที่ชนาธิปนะครับก็มีโอกาสได้ลงแต่ว่าได้ซ้อมสลับแบบอาจจะไม่ได้เต็มเกมนะเพราะว่าเป็นฟุตบอลถ้วยและเป็นแมตช์แรกด้วยแต่ว่าธีราทรนะครับก็
อืม ครับ ธีราทรเนี่ยน่าจับตามองผมว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
ใช่ใช่นะครับก็มีรายงานมาอย่างนั้นนะ
นะครับ อ่า
นะครับเพราะว่าได้ซ้อมกับทีมชุดแรกอะที่เขาใส่เสื้อเอี้ยมนะ
ใช่
นะครับแล้วก็ได้รับโอกาสลงสนามแบบทุก quarter ในการฝึกซ้อมด้วย
ครับ
นะครับซึ่งน่าจะเป็นการปรับตัวที่ดีนะครับเริ่มจากฟุตบอลถ้วยแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับตัวกับเกมการแข่งขันลีกเนี่ยที่มันต้องโอ้เล่นอีกทั้งหมดสามสิบสี่เกม
อ่า
นะครับเหลือเยอะนะครับไม่ไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ค่อยๆปรับตัวกันไปก็ต้องติดตามดูนะครับว่าเจลีกคัพนะครับกลางสัปดาห์นี้นักเตะไทยเราสามคนจะมีใครรับโอกาสลงสนามบ้างครับ
ครับ